สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีแขกมาเยี่ยมที่ร้านเลยครับนะครับ เป็น inspiration ผมเพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ผมติดตามอยู่ครับ นี่ครับน้องโจ้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ นี่ครับเรามาดูครับน้องโจ้ครับ วันนี้ นี่ รถเขารถเขามาตามมาดูเลย นี่ครับ รถในฝันครับแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียนะครับ ผมผมยังมีเพิ่งมีโอกาสขับแค่ปอร์เช่นะครับ โอเคก็วันนี้ฝากน้องโจ้ด้วย น้องโจ้เขาจะมาขอ ถ่ายทำที่ร้านเรานะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามชม channel ของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะน้องโจ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โยสวัสดีครับเพื่อนๆผมโจ้นะครับและนี่คือ channel โอ๊ยไปก่อนเอ้ย Life of Cars BKK เฮ้ยดู map ก่อนเป็นไงฮะ ตามติดชีวิตสี่ล้อฮะตอนนี้ก็กำลังจะไปทำธุระที่บ้านเพื่อนนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าประสบปัญหาในการใช้เจ้านี่ Google Maps เนี่ยที่ผมไม่บอกคือ Google Maps เนี่ยมันสำคัญกับชีวิตผมมากเรียกว่าทุกวันเลยฮะที่ผมขับรถเนี่ยผมจะต้องใช้มือดู Google Maps แล้วก็จับพวงมาลัยแบบนี้ฮะซึ่งมันไม่ปลอดภัยนี่มันเป็นปัญหาระดับชาตินะฮะเพื่อนๆผมก็เลยไปปรึกษาเพื่อนผมเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ไปลง Google Maps ในรถวะใน Android ก็ได้เหมือนเอาโทรศัพท์อย่างเงี้ยไปอยู่ในรถทำได้ด้วยเหรอวะ นะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูร้านที่รับลงโปรแกรมต่างๆในรถนะที่เพื่อนผมแนะนำมาเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะเด็ดดวงดีจริงขนาดไหนไปดูกันครับ ตอนนี้ครับผมก็มาถึงแล้วฮะที่ Mirage Audio ครับจิ๊งนี่อยู่ตรงนี้นี่เองฮะเราก็มาเดินดูข้างในกันนะครับว่าที่เพื่อนผมที่ใช้ Porsche กันเนี่ยแนะนำมาว่าถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับรถต้องมาที่นี่สามารถเอามือถือ Android เนี่ยไปยัดไว้ในรถได้เลยมันเป็นยังไงฮะนั่นน่ะสิครับมันเป็นยังไงอยากรู้ไปหาคำตอบกันครับ เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งห้องฮะไปดูกันครับ ไป ทึงโห โอ้ ถ้าเราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากได้ลำโพงตัวไหนแล้วคิดไม่ออกสักทีเนี่ยเราก็มาห้องนี้ครับจบแน่นอนฮะไม่เชื่อดูลำโพงที่อยู่ข้างหลังผมครับโอ้โหเยอะมากๆ เดี๋ยวเราจะมีเกมเล็กๆเล่นนะครับอาซิมช่วยถือกล้องเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกดลำโพงแล้วเธอเดาว่าลำโพงมาจากตัวไหนเออ
แล้วถ้าเดาผิดอ่ะ
ถ้าเดาผิดนั่งแท็กซี่กลับบ้านเองไป ตอนนี้เนี่ยมีลำโพงประมาณสิบหกคู่ง่ายนิดเดียวแล้วเดี๋ยวกดเลขนะเธอเดาว่ามาจากตรงไหน นี่ไง
คือมันมาออกมาจากตัวเดียวใช่ปะ
เธอแค่ต้องเดาว่าคู่ไหนเร็ว
คู่บนสุด
บนสุดซ้าย
เออซ้าย
ซ้ายบนสุดถูกไหมพี่
ซ้าย
โอ้โหอยู่ล่างสุด อยู่ล่างสุดขวาครับผิดครับฉะนั้นวันนี้กลับบ้านเองครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ที่นี่มีลิฟต์ด้วยเธอตกใจเปล่า
ตกใจก็ได้
ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์อ่าติ๊ง
ว่ายัง
ว่ายอะไรเธอว่าย เป็นห้องเรียกว่าเอาไว้ test เสียงอย่างจริงจังนะครับลำโพงเนี่ยเป็นล้านนะครับเป็นล้านลำโพงตัวนี้ฟังเสียงครับฟังเสียง อ่า เอาละครับตอนนี้ครับผมก็อยู่กับพี่โรจน์ครับเป็นเจ้าของ Mirage Audio ที่นี่นี่เองพี่โรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอถามก่อนเลยว่าที่นี่เนี่ยรับทำอะไรบ้างครับพี่โรจน์
เราเป็นศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตอนหลังเนี่ยเราขยายเป็นเขาเรียกว่า Car Media Solution คือที่เกี่ยวกับระบบภาพและเสียงในรถยนต์เนี่ยนะครับเราทำหมด
ครับ
แล้วที่สำคัญตอนนี้เราเน้นเรื่องเทคโนโลยีด้วย
พูดง่ายว่ามาปุ๊บครบจบอยากได้อะไรก็สามารถใส่ได้หมดเอาครับพี่โรจน์อย่างที่นี่เนี่ยทำรถตั้งแต่
ครบ ครับ
ถึงไหนระดับไหนบ้างครับ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปดีกว่านะ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปจนถึงถ้าคุณมี
อืม
inspiration ระดับไหน สี่ห้า ล้านผมก็ทำ
พูดง่ายว่าขอให้เป็นคนที่ชอบ
ใช่
มาคุยกัน
ใช่ครับ
สามารถจัดให้ได้หมดทุกอย่าง
ผมมองว่าตลาดรถยนต์เนี่ยเราทุกคนมีโอกาสที่จะฟังเพลงเพราะๆในรถได้นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าหลายคนไม่กล้าแตะตอนหลังเราก็เลยมุ่งเน้นพัฒนาว่าเอาชุดเครื่องเสียงเนี่ยที่ไปตอบโจทย์รถยุโรปแต่ไม่กระทบกระเทือนรถ
อืมใช่ฮะอันนี้สำคัญมากว่าเราก็ไม่อยากให้ไปรื้อไปแกะไปทำอะไรที่มันไม่ใช่เหมือนเดิมกับรถของเราเอาละครับพี่แล้วผมอยากรู้ว่าคำถามสุดท้ายแล้วกันนะร้านพี่เนี่ยต่างอะไรยังไงกับร้านอื่นอย่างร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถทั่วไปทำไมต้องมาร้านพี่ครับ
ใช่ครับใช่ โอเค น่าจะหลายเรื่องนะ เรื่องแรกเนี่ยเราต้องบอกว่าเรามีประสบการณ์ เราเชี่ยวชาญทางด้านนี้ แล้วที่สำคัญคือคุณมั่นใจได้ เอาเป็นว่ารางวัลการันตีแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลก ผมส่งรถไปแข่งขันที่อเมริกา
อืม
นะครับญี่ปุ่นก็ไปมาแล้วหลังสุดปีที่แล้วก็เพิ่งไปยุโรป
เป็นแชมป์
เป็นแชมป์ครับแชมป์ยุโรปนะครับการที่จะส่งรถข้ามน้ำข้ามทะเลไปไม่หมูข้อที่สองก็คือว่าผมรู้สึกว่าผมอยากทำธุรกิจเนี่ยแบบตั้งใจอะนะครับให้ไม่แพ้ธุรกิจอื่นไม่ว่าจะเป็นทีมงานคุณภาพสินค้าหรือทุกอย่างเนี่ยนะครับมันตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน
อืม อืมก็เชื่อว่าถ้าเกิดทำอะไรเนี่ยแล้วเราทำด้วยใจลูกค้าที่มาสัมผัสเขาต้องรู้สึกเอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่โรจน์มากครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับผมเอาละฮะก็ถึงเวลาที่ผมและเพื่อนๆอยากรู้ครับว่าเราเนี่ยจะเอาเจ้ามือถือ
นะครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
Android ไปใส่ในรถได้ยังไงครับแต่วันนี้ครับโชคดีมากเพราะว่าเรามีรถที่ทำเสร็จแล้วครับนั่นคือเจ้า Porsche เก้าหนึ่ง Carrera คันนี้ครับแต่รอช้าครับไปลองกันเลย นี่นะฮะความเจ๋งของมันก็คือผมเนี่ยไม่ต้องถือเจ้าโทรศัพท์เป็น Google Map อีกต่อไปแล้ว ว่าคันนี้ครับสั่งการด้วยเสียงครับนี่ตอนแรกเนี่ยมันก็จะเป็น interface ทั่วไปที่ติดมากับรถ Porsche แล้วครับแล้วแค่กดค้างครับ อ่าตอนนี้ก็กลายเป็นโทรศัพท์แล้ว สไลด์ปึ๊บนี่ฮะ ซีคอนสแควร์ โอ้โห มาแล้วครับผมง่ายนิดเดียวแค่ปลายปากโอเค Google เปิด YouTube เฮ้ย เฮ้ย ตามติดชีวิตสี่ล้อ เฮ้อมาแล้ว ผมสามารถที่จะขับรถไปด้วยนะฮะแล้วก็ดูchannel ของตัวเองไปด้วยนะฮะ <laughs> ว่าอะไรมันจะดีขนาดนี้ครับเอาละครับเราไปขับกันครับผม นี่เพื่อนเห็นว่าข้างหลังผมเนี่ยผมอยู่ที่ศูนย์ Cavallino Ferrari Thailand นะครับก็เป็นศูนย์ Ferrari ที่นำเข้า
มีตัวจริงด้วยตัวจริง
Ferrari เพียงผู้เดียวในประเทศไทยโอเค Google เดี๋ยวพิมพ์ร้านขายสังฆทาน
เดอะโค้เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนคลับบางกอกอยู่ที่ถนนประชาอุทิศในเขตวังทอง
อ๋อมันเป็นคลับเหรอเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
ห้า กิโลเมตร คุณที่ว่าดอกจัน
เฮ้ยขับรถอยู่
คอหรือ
เป็นคลับนะครับอาจจะแบบว่าเป็นไนท์คลับให้คนไปเต้นกันเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร
แล้วพูดออกมาได้ไง
เพราะเพื่อนแนะนำบอกว่าช่วงวันพระใช่ไหมเขาบอกให้ไปซื้อสังฆทานที่นี่แถวประชาอุทิศอาจจะจำชื่อร้านผิดโอเคครับกลับบ้านดีกว่าครับ การดูหนังแบบนี้ในรถไม่ถูกต้องไม่สนับสนุนก็ควรดูที่ส่วนตัวนะครับ <laughs> ล้อเล่นอีกแล้ววันนี้มุกเยอะเนาะ รีวิวการใช้งานในรถคงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนครับก่อนที่ชีวิตผมจะจบอ้าวซิมอยู่ไหนโผล่หน้ามาหน่อยดิ
ไม่
<laughs> สงสัยต้องไปซื้อของหวานมาล่อแล้วฮะว้าไปที่อื่นกันต่อฮะ เอาละผมก็ต้องกลับมาเจ้าหมาน้อยนะแล้วก็คันนี้เนี่ย <laughs> มันไม่มีก็ต้องใช้ระบบแมนนวลฮะโอเคอีแก Google เปิด Google Map
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ก็ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้นะครับของเทคโนโลยีแบบแมนนวลนะฮะอาจจะความปลอดภัยลดลงหน่อยฮะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะจะได้ไอเดียนะในการปรับแต่งรถที่ตัวเองชอบเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูคลิปจนจบใช่เปล่า
ไม่ใช่
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้เอ้ยสับตะไคร้พร้อมกันดิเอาไว้กด
ทำไงนะ
ไลค์ก่อนไลค์แชร์สับตะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบอาม่าช่วยถือกล้องให้ใหม่ก็อย่าลืมเม้นบอกกันได้นะเอาละครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเปิดยังเนี่ย
สัปดาห์ใคร เออเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้โหช้าเหลือเกิน นี่มัน Android
เขาเปิดตั้งนานแล้ว
นี่มัน Android ยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ การประมวลผลชั่วโมงครึ่งนะระบบโอ้ยการประมวลผลช้ามากครับแต่มีสูงอยู่อย่างหนึ่งนะครับความงี่เง่าครับ
ให้พูดใหม่
<laughs> ไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบาย